สวัสดีครับ กับผมเด็กชายสุภัทรนันท์ ชราโรจน์ อายุ สิบเอ็ด ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนนางามวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ได้รับรางวัล เด็กและเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ด้านการพูด การอ่าน การเขียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การอ่านร้อยแก้วร้อยกรอง ทำนองเสนาะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ การฝึกทักษะนะ ถ้าเราอยากเก่งด้านไหนเราก็ทำสิ่งนั้นซ้ำๆบ่อยๆ จนเคยชิน และทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ฟังคุณแม่อ่านอาขยาน แล้วก็อ่านตามครับ แล้วก็เริ่มจำ แล้วก็เริ่มแข่งขันครับ ก็ให้คนใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องครับ ไม่ใช้ตามความเคยชินหรือตามค่านิยมในสังคมครับ ก็อยากจะบอกว่า ให้ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่ใช้ตามความเคยชิน หันมาใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และและสร้างสรรค์ และอนุรักษ์ภาษาไทยให้อยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยต่อไปด้วยกันนะครับ ก็ภาคภูมิใจครับที่ได้ที่ทำได้แล้ว ก็ฝึกครับ ฝึกตลอดจนจำจนเคยชินครับ ก็ฟังพี่ชายและคุณแม่อ่านอาขยาน แล้วก็อ่านตามฝึกตามครับ จนจำได้จนเป็นความเคยชิน ก็คือความกล้าครับที่จะแสดงออกในด้านการพูดการอ่านการเขียนครับ ขอบคุณครับ